สวัสดีครับ
ฟานนะครับผม
ลินครับผม
วันนี้นะครับเรามาเจอกันที่ Major Cineplex นะครับผมเพื่อมาซื้อตั๋วล่วงหน้าของหนังเรื่องดับแสงรวีกันครับ
ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับจะฉายอยู่ที่ 20 กรกฎาคม ฉายอยู่ที่เมเจอร์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปซื้อตั๋วล่วงหน้าก่อนเลยดีกว่าครับ
ตามมาครับผม
ว่างพอดี
อ่ะ
ครับผม ขอบคุณ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ตั๋วกันมาแล้วนะครับผม แล้วนอกจากที่เราได้ตั๋วแล้วเนี่ยเราจะได้โปสการ์ดกันด้วยนะครับ
มันเป็นการสุ่มนะ
น่ารักมาก
ขอบคุณครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังรอชมภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีอยู่นะครับผม
สามารถมารับชมภาพยนตร์ในวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ นอกจากนี้ทาง Major Cineplex ยังเปิดขายบัตรจองบัตรล่วงหน้าด้วยครับผม ซึ่งใครที่ซื้อบัตรล่วงหน้าไว้เนี่ยจะได้รับโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นพี่ซีนิวนิวไปด้วยนะครับ
แล้วเจอกันนะครับวันที่ 20 กรกฎาคมที่ Major Cineplex ทุกสาขาครับผม
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ